สวัสดีค่ะครูอ้อมจากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตากนะคะวันนี้ก็เราจะมาฝึกทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะการใช้มือและสายตาในการทำกิจกรรมประสานสัมพันธ์กันค่ะก็เรื่องที่จะมาสอนในวันนี้นะคะเป็นเรื่องการจับดินสอ หรือสีเทียนแท่งใหญ่เพื่อขีดเขียนค่ะอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะก็1สีเทียนแท่งใหญ่นะคะ สีเทียนแท่งใหญ่นะคะ2กระดาษค่ะ3ดินน้ำมันค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะฝึกมีขั้นตอนการฝึกอย่างไรค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะในการฝึกการจับดินสอนะคะเราก็จะมาฝึกกล้ามเนื้อมือและสายตาของนักเรียนก่อนโดยการที่เราใช้ดินน้ำมันนะคะแล้วก็ให้เด็กหยิบดินน้ำมันด้วยการใช้3นิ้วนี้นะคะเพื่อเป็นการฝึกการใช้มือและสายตาค่ะ มะปางคะมะปางมะปางดูคุณครูนะคะเห็นไหมดินน้ำมันช่วยคุณครูหยิบดินน้ำมันหน่อยนะคะเอามือมาเอา3นิ้ว3นิ้วทำยังไงทำแบบนี้สิคะ1 2 3หยิบนะ นี่แบบนี้นะคะเก่งมากวางเลยหยิบไม้ลูกหยิบเองเก่งมากค่ะเห็นไหมคะ มะปางหยิบอีกลูก หยิบอีกลูก ค่ะแล้วก็สำหรับขั้นตอนที่2นะคะเมื่อเด็กนักเรียนนะคะฝึกการหยิบจับดินน้ำมันโดยใช้3นิ้วแล้วนะคะต่อไปก็เป็นการฝึกจับดินสอหรือสีเทียนแท่งใหญ่นะคะเพื่อเรียนแบบการขีดเขียนนะคะซึ่งการฝึกจับดินสอนะคะเราต้องเน้นให้เด็กจับดินสอในท่าที่ถูกต้องโดยคุณครูคอยช่วยเหลือในระยะแรกนะคะสีไหนคะ ปังอยากได้สีไหนหยิบเลยลูกเลือกเลยเอาสีไหนคะ สีชมพูหยิบออกมาเลยค่ะ เห็นกระดาษไหมลูกตรงนี้นะคะเดี๋ยวคุณครู จับดินสอนะคะลูกจับแบบนี้นะคะ ใช้3นิ้ว เก่งมากแล้วมะปางขีดเป็นวงกลม ขีดเป็นวงกลมโอ้โหแบบนี้ค่ะได้ไหม ลองดูสิดูคุณครูก็ได้ค่ะเห็นไหมคะจับแบบนี้นะคะคุณครูจะขีดเป็นวงกลม เห็นไหมคะ แบบนี้ มะปางลองเขียนเลยลูกเขียนเลยค่ะ มะปางลองเขียนวงกลมเลยค่ะ เขียนเลยเขียนค่ะ เขียนมาวงกลมเอาวงกลมวงกลมก่อนค่ะ ได้ไหมคุณครูจับให้ เก่งมาก ค่ะในระยะแรกนะคะเราจะต้องช่วยเหลือเด็กนะคะโดยการที่จับมือเด็กทำนะคะแล้วก็เมื่อเด็กทำได้มากขึ้นนะคะเราก็ถอนการช่วยเหลือลงจากการที่จับที่มือนะคะก็เป็นการประคองที่ข้อศอกนะคะแล้วก็ฝึกจนเด็กสามารถที่จะจับดินสอเพื่อขีดเขียนได้ค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะเพื่อเป็นการฝึกการใช้มือและสายตาในการทำงานประสานสัมพันธ์กันนะคะแล้วก็เป็นการฝึกการจับดินสอในท่าที่ถูกต้องเพื่อเป็นพื้นฐานในการเขียนในขั้นต่อไปค่ะ